ยังตอกแบบอยู่เนาะ แบบที่สองแบบแรกแล้วแล้วเนาะ สบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องว่าทุกผู้ทุกคนว่าจะเป็นพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบกับสาวโสอีกเช่นเคยเนาะมื้อนี้สาวโสเปลี่ยนลุคเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปภูเนาะพี่น้องเพราะว่า สิมาสืบต่อสร้างบ้านให้มันแล้วมื้อนี้ก็ เพิ่นสิได้พากันตัดดังเนาะ <laughs> มื้อนี้ ตัดดังแล้วก็ ตัดดังเมียนหั่นแหละเนาะพี่น้องก็ได้หา สร้างเขาเจ้ามาเบิ่งนำแหน่เนาะก็หลายคนแต่ประมาณ สามสี่ คนนี่แหละเนาะ ไปพี่น้องไปเบิ่งเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วปะ ตอนนี้เพิ่น ม้างกระเบื้องลงเนาะพี่น้องมันตัดบ่ได้เนาะสิเฮ็ดเป็น หลังกูบเฮ็ดเป็นเรือนแฝดเนาะ แต่ว่านี่เฮามุงออกมายาวเนาะมันจะ มุงบ่ได้ จั่งได้รื้อออกก่อนเนาะพี่น้อง หลังจากที่มุงเรือนนี้แล้วเพิ่นก็สิเอามามุงคืนเนาะ
เมื่อเลย
ปกติมันตอบผมอยู่
โอ้แม่ธรรมดาเพิ่นนั่นแหละสอดเบิ่งลูกมันสอดเบิ่งเทิงอะมันบ่ได้ บ่ทางเจ้านะทางตะปูอยู่ทางเบื้องเจ้า มันจะโมสม
เป็นยังไงล่ะ
โอ้ยเป็นไรเป็นไร ก็ได้เพิ่นเฮ็ดขับไว้อยู่
อะไรวะล่ะ
ได้ก็จะไปวางเหยียบแต่มันบ่ได้
เหยียบก็ได้เหยียบ ไม่ยังหรอกน้ำหนักได้ก็ได้
ไม่จังแม่ ไม่จังแม่ดอก
เนี่ยงามมันเนี่ย ลุงสิบอก
กูก็ลองไม่ได้งามหาเงินเก่งกูเก่งจะได้ไปท่าซื้อกระบอกกาแฟให้เขา
เขาอยากให้งามมันงามเลย
มีนักฮ้องเนาะ
อันนี้กิน อาจจะเขาจับไปแล้วก็บอกพี่บ่อ้วนอยู่เฮ้ยกัน
เห็นได้ไหมมันจะต้อง
เพื่อสิมางแล้วเนาะ
พอจะบอก
เพื่อสิตัดดังอีกพี่น้องลุ้นซอยกันเนาะว่ามื้อนี้ สิได้ตัดดังอยู่บ่
มันยังทุงยังกิน
ตรงยัง
แค่นี้เขาทุงยังบอก
ถุงอะไร
ว่าห้อง
ห้องเนี่ย
มาช่วยกันเนาะ ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครอบครัวสาวโสแหน่เด้อมื้อนี้
คำ
มาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวโสเนาะ
คำบอกคำปลาผมไหม
ตัดดัง ค่าบ้านเนาะมื้อนี้
เอาอย่าง
สาวโสก็บ่ได้ไปภูไปผาแล้วเนาะมื้อนี้หยุดก่อนหยุดเฮ็ดเวียกครอบครัวก่อนเนาะ อยากเฮ็ดให้มันแล้วเนาะ
บ่สอนก็ได้แต่มันจะขาวออกนี่จะดีออก
เอาแทงบนออกบนลง
เออมันจะออกนำกัน
ตอนนี้นายช่างเพิ่นก็รื้อใกล้สิแล้วเนาะพี่น้อง
สี่แผ่นสิบห้าแผ่น
แดดแดดเนาะมื้อนี้
หาสิบหก
เทิงแดดเทิงร้อนแล้วก็เทิงอ้าวอีก โอ้ <laughs> ใกล้สิเที่ยงเพลนะ อืมสาดแดดสาดอันนี้ดีเนาะพี่น้อง อยู่ ฟังเพื่อนบ้านนี่ก็สิร้อนคือบ้านขะน้อยอยู่บ่เนาะมื้อนี้ มื้อนี้จะแม่นร้อนอีหลี
ไอ้หูว่าเจ้าเจ็บช้ำที่เขาเจในวันนั้น
เหลือจักแผ่นเหลือสองแผ่นเนาะ ก็สำเร็จไปม้างออกแต่เท่านี้บ่หรือว่าม้างอีก
คนนี้แล้ว
ม้างออกแต่เท่านี้เนาะ
ก่อนจะไปไทยลงไปหาเด่นน้ำไอดีก่อน ไอดีสั่งว่านัวนัวนัวถามมาเด่นน้ำเด่นน้ำอายในเดี๋ยวอาจจะพาไปเด่นเนาะยังแต่ตอนเดินตะเด็กบ่เนี่ย
บ่ติ อันนั้นเด้มีอิหยังเครื่องตัดของเขาเจ้าเด้
โอ้
จะอิหยังล่ะบ่จักเอิ้นเนาะ <laughs> หินเกียเนาะ
สิดาว
ใส่ ใส่ต่อๆคือบ่ทันเอาออกปลูกฝนก็ตกอยู่อู้ย พี่น้องมักซิดากกขะน้อยเนาะเป็นดกอีหลีปีนี้ ไปพัวอยู่ โตต่อหาก็เป็นบ่ฮะ
จะได้หัวอย่างก็มันนั่งแจ๊ก
บ่เป็นเด้อโตเฮาต่อมีอัน
นั่งเอามาเนี่ย
เหลือแต่แผ่นเดียวเนาะพี่น้องก็สำเร็จแล้วแหละ <laughs> เพื่อสิได้ตัดดังเนาะ บ่ แม่นของเด่นๆเนาะพี่น้องเพื่อสิได้เรือนหลังหนึ่ง
ระวังไหน เสียงเว้ย
มันก็ยากแน่เนาะเพื่อสิได้เรือนเป็นหลัง ผ่านผ่าอุปสรรคก็หลายเติบ จักมือแตกมือแตนเนาะ <laughs> เฮ็ดของแนวนี้มันหนักเนาะ ตอนนี้เพิ่นยังแทกอยู่เนาะพี่น้อง โอ้ขึ้นสูงอยู่เดะ
ที่เสียนบ่มใส่กัน
เออเสียเห็น
หมดหมดไฟหมดเงินหมดอันเนาะนี่แต่หมดอยู่
นี่แหละพอดีเลย
โอ้ย เดี๋ยวกูจะเผยเครื่องตัวมันดี
ต้องออกน้อยหนึ่งต้องออกไปเออ เออนี่แหละ ได้ บัดเท้าใส่ไม้มันก็ตามนี้
ตอนนี้ให้สร้างเพิ่นพักกินข้าวเที่ยงเนาะ เมนูว่า เสร็จอีแล้วเนาะไก่สองตัวพี่น้อง
เอือบใส่ปลาแดก
เกือบใส่ปลาแดกเอาเนาะ มีปิ้งแล้วก็มีต้มเนาะเมนูมื้อนี้ แทนแทนอันนี้คือต้มเนาะ อืมสาดเดืองเนาะปิ้งใส่ปลาแดก
แซ่บ
สาดส้มแซ่บ เดืองเฮ็ดจมคอม ตอนนี้สิเทเสาหลังก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าเสาหลังบ่ได้ระดับเนาะ บ่ได้ ยายซ้ำเนาะขาวคือมื้อนี้ โอ้แดดอีหลี อยู่เทิง ยังตอกแบบอยู่เนาะ แบบที่สองแบบแรกแล้วแล้วเนาะ แบบที่หนึ่ง ยังวันเอาเขา สิได้เทเสาหลังแล้วก็ เสาที่เทแล้วหากะยังบ่ทันได้ระดับสำหรับพี่น้อง สิได้เทใหม่อีก เพิ่นสิเอาเขาแหละ <laughs> เอาเขาผู้เดียวเพิ่นระวัง ค่อยๆเนาะเฮ็ดผู้เดียว โอ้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  ฟานไปเนาะ
ที่บอกผู้ฟัง
ย้ายก็เนาะ
ป้าให้สมุนไป
ย้ายมาใส่ข้าง
เขาสรุปมันเองก็ตัวไป
<laughs>
ตัวนี้นะครับ
เบิ่งไว้ที่หนาๆมา มันหนัก
คือเป็นไปสิบัด
เป็นอะไร
เป็นเป็นไหมเป็นประพาสเออนั่นแหละ เออพวกไปสั่นมันกึบหรอก เอากระโดดไปมันอยู่ไป ไปซ้อนหน่อย ยิงไหม เอาไปใกล้ เออ ตัวนี้แห้งนักก็ ยืนไม่ยืนอยู่ที่พวกมันสูง
แดดดี
เออ ลงใช่รถ
ลงลงบ่ ลงลง
เกิด
มาหอดลุมมันกูจะว่ากันไหม
เออนี่
กูให้มึง
โอ้ยระวังมือ
มึงลงหอเสียเช้าไผ่
ๆแล้วแล้ว ตั้งแล้วแล้วเนาะแบบ
มีแต่กามตีตีนมันมันสื่อเสาแล้วสอน
อะไรเว้ยมึงเสียรถ
เอาตัวนี้ไป เอาลงเอาลงจำจำหน่อยแล้วกันเด้อเอาลงจำ ลง มันแห้ง
ตอนนี้ยัง
เด้อ
ตอกไม้จ่ายอยู่เนาะ
เด้อ ใช้ลานั่นระดับน้ำ สอน
รับน้ำมีไหน
ตีตีนมันใส่ดี
อันนี้ดิรับน้ำ
สาดแดดดีๆ บ่ายโมงแห้งแดดกะ
ตายแล้วเนี่ย
<laughs> ลองเอาไข่มาปรุงเวียนจักว่าสุกกะจักเนาะ
ซุก มีซีซุกอยู่นะ ไม่อยากจะเป็นไข่ดุอ่ะ
ไข่ลวก
เอา เอาเดี๋ยว ปุ๊กลงลุมปุ๊ก
แบบเนื้อว่าท่านไหน
เออ ลงสั่นมาคันทันดีๆแน่ เอาไปเลย
อันนี้ก็คือ เพิ่นผู้มีเวียกมีงานเนาะพี่น้อง เพิ่นเอาเฮ็ดแต่แนวนี้ดอกเพิ่นน่ะ บ่ได้เฮ็ดหยังมีแต่หยอกกัน บ่ค่อยเพิ่นสิได้ช่วยเวียกช่วยงาน ตอนนี้ สิ อันนี้ก็เนาะพี่น้อง
ตอกเสา ตอกเสาหลัง
ตวงทรายก่อน ไปถอกเสาหลังเลยเนาะ สร้างเพิ่นเฮ็ดผิดสูตร <laughs> ให้สร้างใหญ่เพิ่นว่าเบิ่งแล้วมันบ่ได้เนาะพี่น้อง สิได้เทเสาหลังใหม่อีก
ตอนแรกว่าสิเฮ็ดดังกรุบบัดนี้เฮ็ดดังธรรมดาเอา
เฮ็ดบ่ได้ ผิดพลาดแล้ว
รถหนึ่งเต็มพอดีโลด
พอบ่
ใส่อีกนั่น
พอเนาะ
เออ
โอ้ยเสียดายเสียดาย โอ้มีแต่มาอีกจะได้ไปละ
บ่ได้อีดอก ลุยเลยโลด นี่ข้าเด้อวะ
โอ้ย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 
เทเสา
เออ ยังปูน เปลี่ยนเที่ยว
เปลี่ยนหรอวะนี่เฮ้ยทำไมต้องเปลี่ยนวะ
เปลี่ยน ตอนนี้ข้าน้อยกำลังชมปูนเนาะ ลงมือเฮ็ดเลย สิเทเลยเนาะพี่น้อง มามาพี่น้องมามามาเท เสาหลังซอยขาน้อยอีกเนาะมื้อนี้ นี่ และแดดเนาะพี่น้องมื้อนี้สาดแดดแท้แดดว่า ฮ้อนน้ำอีกเนาะ มามามื้อนี้มาเป็น สร้างเฮ็ดเทือนเนาะพี่น้อง สร้างก่อสร้างเนาะ มาซอยขาน้อยเนาะมื้อนี้ขาน้อยสิเทเสาหลัง อาจจะเป็นหน่วยอื่นเนาะพี่น้องสิได้ตัดดังเพราะว่ามื้อนี้ก็อะไรผิดพลาดเนาะสร้างเพิ่น เทเสาหลังบ่ได้ระดับและให้สร้างใหญ่เพิ่นมาเบิ่งให้เพิ่นว่า มันบ่ได้เนาะมันตัดดังบ่ได้ก็จำเป็นได้แปลงเนาะพี่น้อง
มันจะได้จะจ่อยคือบักซ้อนนี่พอดีแหละซ้ำมันค่ะหุ่นมัน
ตอนนี้ทีมงานมาเพิ่มเนาะ เพิ่นมาจากป่ามันพุ่นน่ะเนาะ เพิ่นมาเอาน้องมา
จังไหน ไปอยู่น้ำบักโซ่กับว่าบุกินเข่าได้สอน
เลยมาซอย
กินเข่ามือละ
เทคานเด้อเทเสาหลังเด้อเนาะ
แนวบ่อยากกิน บ่มากิน
ลาว่าวเนาะเพิ่นก็มาจากดงจากเล่าพุ่นน่ะเนาะเพิ่นไปอยู่แต่สวนมันพุ่นน่ะบ่เห็นหยังนำหมู่หรอกเนาะ
เบียร์นี่บ่ นักด่าส่วนมัน
<laughs> นักล่าสวนมันเนาะ
บ่มีแสงไฟผ่าเด้
<laughs>
มือตึ๊บ ใต้กระบอก
เพิ่นไปอยู่หม้องมืดๆพุ่นน่ะเพิ่นว่า หากินสบายเพิ่นว่าแถวนั้นบ่อึดของกินของอยากเนาะ
ถ้าท่านมาท่านเอา
นี่เพิ่นสิเทเนาะ
เอาไปอู้เราลงมาบ่
ถอกแล้วอาอาอาลงเลยเนาะ
แหลมแหลม
แลมเพิ่นว่าทาน
ผ่านผ่านผ่าน หัวนี้ปัดไปเลย
ผูกเอาเนาะพี่น้อง ยื่นให้กันบ่ได้ ดึงเอา กินบ่พอบ่
ที่มันไล่แข็ง ไป ก็ไม่ทำละ เกียงไม่เลย
เพิ่นนี่เป็นไงเพิ่นนี่ สมปูนแบบสบายเนาะ
ชมแข็งโตอันจังเลยลูก นี่ยัง
ยังจักโห โอ้
ไหนจะกวนอยู่กับเขา ว่า ทางคือเก่าอยู่แหละ ไปเฮ็ดเจอหน่อยเฮียงมาว่า ให้เราช่องต่อฟรีเรา
ในห้องเรา
ยังอีกช่องคุเนาะพี่น้องกับเต็มเสานี่ แม่นถือสิบคู่อัวเสาหนึ่ง
เฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดแบบก็เติม
ตำรวจมาเขาจะมาเตาไฟเล็ก ป๊บจะกินมี
เอาเครื่องคู่เด้อ
มีคุมของน้ำลงมา
อ๋อ
สำเร็จเป็นทีเหียบหอยเนาะพ่อแม่พี่น้องเสานี่ ยังเสาหนึ่ง เด้
มาละมา
ยังเสาหนึ่งเสาเดียว
มานั่นน่ะมาละ
ก็สำเร็จ
บ่ คิดว่าล่ะ ไร ที่ว่าผูกมันน่ะทำอะไรแห้งมันจะ
เซฟเนาะ อืม
บ่ว่า
พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดใจดีเนาะมื้อนี้มาซอยสาวโสเทแน่เนาะ <laughs> เปลี่ยนกันอยู่เนาะนี่
แห้งมันก็เคลื่อนนะบ่
เปลี่ยนกันย่อขู่ปูนอยู่ ผู้อยู่เทิงติสิสุกบ่ได้ <laughs> มันแดดแห้ง
ทุกเราเขาเฮ็ดแห้งลายคนนี้ให้สุก ของเวียดมันเฮ็ดแต่แนวแรกครับกันเข้า
สิสุกเด้ คือเจ้าปลูกมันนี่ยังสิสุกคักแล้วเนาะแดดแนวนี้
เขาแก่เสือตัวเองโอ้แก่แล้วพวกแม่เนี่ยชาติโตอีกมัน
<laughs>
อบ
โอปิว โอปิวใส่แดะ
หักยามกันข้างมัดมันก็กู้ ลบไปเลย
ว้าว
มันก็ต่อป้านยางน้ำลง
งามดี งามเนาะ นั่น
เจ้าบ่ใส่ละมันก็บ่รู้เวลาจะเคาะลงเคาะฝุ่นในคุลงมัน
คู่ที่สองนั่น
มันก็ลงมาตุ
ลงวัวตัวใส่กันเลย
ชื่อนี่ปะ
เจ้าฮักแห้งบ่หมาฮะ บ่
ปานทูนฮะ
ซื้อมันมักจังไดล่ะ
มันก็กินบ่ได้ละแกงป่า
ตื่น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 
ปลา
เออ
ตักเงินตักหัวตักเงินตังไงตื่นแล้ว
บ่
อืม
ตื่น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 
เออ
แล้วโทรลงตั้ง
ตื่นตื่นฟังของเพลงเนี่ย
บ่ เออ
ตัวตาก็อยู่
บ่
อันนี้ไทยดงไทยเราเพิ่นมาอ่ะเอามาเนาะ
แต่ดงแต่เรามาขอหมา
มาเอามาสิบ้ากันเมื่อแล้ว
โอ้เจ๊มาอีก
โอ้ยได้เงินอีกโธ่มีเงินซื้อขนมเลย
ตา บ่เคยเลี้ยงม้าเนาะ ตาบ่เคยเลี้ยงม้า
หมอเจได้เงินซื้อนม
เจ๊
โอ้ยหมากะเจเอาคือลูกน้อย
เหลือแต่ตา
<laughs> เป็นตาหักอีดีหมากะได้
เมาคนเมาคนนะเหลือแต่ตา เห็นแต่ตามันนี่บ่า
สิเมื่อละบ่นี่
ไม่ได้
จะอยู่บ้านใดเด้นี่
หัวน้องหิน
ฮะ
หัวน้องหิน
บ้านใดเบาดีๆบ่บ้านน้องหิน
หัวน้องหิน
ไปอยู่คำบอน
ลูกไผ
ไป ดูกัน
อยู่คำบอน
เจ้าลูกไผล่ะเจ้าฮะ
ลูกพระจันทร์ พระเจสันลูกพระจันทร์ บอเต้ล่ะ
จันเจือก
วะ
ตอนนี้ก็เทแล้วเบิดแล้วเนาะพี่น้องเทเสาหลัง แล้วเบิดสองเสาเนาะ มื้ออื่นยังสิสืบต่อเฮ็ดใหม่เนาะพี่น้องจักสิได้เฮ็ดหรือบ่ได้เฮ็ดเด้อเนาะมื้ออื่นได้เฮ็ดบ่
เฮ็ดแหล้ว
เฮ็ดเนาะตัดดัง
ตัดหลังบืน
อยากตัดดังเนาะฟังเบิ่งเนาะพี่น้องมื้ออื่น
แต่ว่าเครื่องก็บ่ทันได้ครบดอกเฮ็ดไปเทื่อละน้อย
เฮ็ดไปเทื่อละน้อยเนาะเครื่องบ่ทันได้ครบ ข้าน้อยก็สิขอจบคลิปนี้ลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามข้าน้อยในเด้อ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อ สบายดี บาย